โอเคนะครับ สวัสดีครับผมเรสซิ่งบอย เอ้ยหยอกเล่นหยอกเล่น ก็ผมบักเดฟอีกเช่นเคยนะครับอ๋อได้ทุกคลิป วันนี้ก็จะไป นี่ครับใส่น้ำมัน เห็นปะ ใส่น้ำมันเพราะ น้ำมันใกล้หมดแล้ว ทำไมบางคน ถามแน่นอนครับว่าเรสซิ่งบอยทำไมไม่มาถ่าย ก็ เขาไปพูดคุยกับผู้ที่ติดโควิดนะครับ ไปพูดคุยผู้ที่ติดโควิดแล้วก็เป็นคนที่เสี่ยง แต่ตอนนี้ได้ออกเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ พ่อแม่ของเขายังไม่ให้ อนุญาตออกไปไหนนี่ครับ อยู่ที่ชลประทาน ที่เคยมาถ่ายคลิปกว่านี่บักซิมเฮ้ยสวัสดีกล้องหน่อย เดี๋ยวครับนี่น้องเรสซิ่งบอย ไปครับไปใส่มันเดี๋ยวผมจะดูให้ดู เป็นยังไงล่ะ นี่ไม่ได้ยกนานนะ นี่ขนาดไม่ได้ยกนานนะ หันไปทำทรงเชงแต่ก็ยกล้อได้อีกเช่นเคย สุดยอดสุดยอดนะ อีกสักรอบนะ ก็ไม่เสียวานอะไรอยู่แล้ว ก็ไม่ได้ยกนานนะครับก็จะยกขึ้นหน่อยแต่ก็ไม่ได้ลากอะไรยาวขนาดนั้นครับ โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้โหแรงมาก โอ้โหผมนี่ตกใจเลยโอ้โหเบรกเบรกเบรกไม่อยู่ โอ้โห แม่งโคตรแรง โอเคตรงนี้ไม่มีบ้านคน อย่าดราม่านะครับตรงนี้ไม่มีบ้านคนเป็น ชลประทานเฮ้ยบักซิมสองอันออตัวดิ อ๋อมีการวัดจีเฮ้ยเอาตัวหน่อยดิ โอเคครับนี่กำลังทำ GPS อยู่ ก็ เขาไม่ได้สู้ผมได้หรอกนะก็ทรงเชงกับทรงเดิมอ่ะ ให้มันออกตัวเองเลยมันออกเป็น อย่าเป็นตัวขับ นี่ นี่เป็นยังไงล่ะ จะโดดนอนหรือไม่ ไม่โดดโอ้โหหมอบแล้ว มันก็ น่าจะตึงถึงตาผมบ้างแหละ ผมจะยกล้อนะครับไม่ออกตัว โอ้โห โอ้โห ตกใจหมด ไปตอนนี้ก็ใกล้จะถึง ถนนใหญ่นะครับถนนสายสี่ เอเชียบันร่อง ก็ อย่างที่ว่านะครับลูกพี่เขาเข้มงวด ก็จะขับเบาๆหน่อยแล้วกัน โอเคครับตอนนี้ถึงปั๊มแล้ว ก็วันนี้ชิวๆครับไม่ได้ซีเรียสอะไรก็มาขับรถเล่น ก็ที่แรกก็กะว่าจะเรซิ่งบอยจะมาถ่ายเองนะครับแต่ก็ ไม่ได้ถ่ายนะครับ เพราะพ่อแม่เขาไม่ได้ไปไหน น้ำมันใกล้หมดถึงปั๊มพอดีเลย นี่อย่างเรามันต้องหัวใจ E85 สิ เดี๋ยวก็ใส่น้ำมันก่อน โอ้โห นั่งขับ130อ่ะคิดดู ยังไม่สุดนะเนี่ยยังไม่สุด ก็เอาเฮ้ยบักซิมาเลยอ่ะบักซิมาเลยอ่ะ เฮ้ยตาแข็งรถเหรอ ออกมาดิ โอ้โห ก็ไม่ได้แอกอะครับ สุดยอด เป็นยังไงล่ะ นี่ถ้าผิดคนโดนไปสักที ทุกคนนะโอเคนี่ น้ำ โอ้โหน้ำใสมาก โอ้โหเห็นก้อนหินอะ นับก้อนหินได้เลยอะคิดดูทุกคน ใสมากเลยดูปลา ไป โอเคครับปิดนี่ก่อน โอเคจัดไป โอเคครับ ทางยาวเอาส่งมาปะล่ะเฮ้ยมันไหวเปล่าวะ นี่ทางยาวอ่ะไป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  หนึ่ง 2 3 3เกียร์เบาๆโอเค3เกียร์เบาๆพอ เดี๋ยวชาวบ้านด่านะโอ้โหไม่ไหวจริงๆก็พี่ไม่ได้อยากจะให้กับ พอพี่มันรถแรงอ่ะ ก็บักซิมทรงนำก็ไม่ไหวอ่ะก็แอคหน่อยละกัน โอ้โห โอ้นี่นะ วันนี้ก็ขับรถเล่นครับกลัวดังครับ <laughs> หยอกเล่นหยอกเล่น โอ้โหโอ้โหโค้งเยอะมาก ตอนนี้ก็ใกล้เข้าเขตชุมชนแล้วนะครับ ก็ไม่อยากจะ ให้ใครเขาแช่งผมนะครับ ก็ไม่อยากให้ใครแช่งผม หรือเรียกภาษาบ้านๆก็ ภาษา ไอ้บ้านน้องครับก็คุยแม่นะครับ คุยแม่คุยแม่ ไม่อยากให้ใครมาคุยแม่เรา ก็ ขับช้าๆหน่อยครับ ท่อเรามันดังด้วย ท่อทรงเชง KTR มันดังมากเลยโอ้โหเปิดกล้องด้วยเนี่ย ดังมากดังจริงๆ ก็แค่เสียงก็กินไปครึ่งลำบักซิมอ่ะ คิดดูทุกคน นี่ โอเคครับเดี๋ยวถึงน้ำ ที่หยดไม้แล้วนี่ก็ถึงแล้ว นี่ครับที่ต้นคลิปผมบอกว่าน้ำก็จะไหลมาที่ผมชี้อ่ะเนี่ยก็จะไหลมาตรงนี้นะครับ โอ้โหน้ำสวยมาก น้ำน่าเล่นมากครับทุกคน นี่กรมทางหลวงชนบท โด 2547ก็ไม่มีบ้านคนเนาะตรงนี้ก็ นี่กับน้ำ แม่งน่าเล่นเกินโอ้โหน้ำใสมาก สวยมาก เดี๋ยวว่างๆก็จะมาเล่นให้ดูนะครับ เอาไว้ให้ เรสซิ่ง บอย หายนู่ก่อนนะครับ ไปกันต่อไป ไปกันต่อ ไป go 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 โอเค ตอนนี้ ร้อนมากทุกคน โอ้หิวน้ำมาก เดี๋ยวขอขับรถก่อนนะครับ ขอตัวขับรถก่อนเดี๋ยว ข้างหน้ามีอะไรผมจะถ่ายดูอีกที โอเคครับ ก็จะถึงบ้านแล้วปักซิมก็นำหน้าอยู่ ให้ว่าไงวะ มาเดี๋ยวขอปรับเกียร์หนึ่งก่อน แม่ โอ้โห มันจะกินรถ มันจะกิน ตลอดทางเลยว่ะ ทางตรงไม่ได้เลยโอ้โห บักซิมเลยบักซิม ก็ ก็ไม่ได้เอ็กกับพี่ก็ไม่ได้เอ็กขอโทษด้วยนะครับ ก็ ชนะอีกแล้วอ่ะ นี่ โอ้โหบิดติดมือ ตัวดำมากตอนนี้โอ้โหแดดร้อนจัด นี่แบนโค้งแบบรถซี่หน่อยโอ้โห แบนอีกแบนอีกโอ้โหบักซิม แบนอีกนี่ โค้งนี้โค้งนี้ แบนโค้งแบบรถซี่ นี่เป็นไงล่ะ <laughs> ไม่มีอะไรทำนะครับ ก็อยู่บ้านจนเป็นบ้า ก็ไม่ได้ไปไหนอ่ะ นี่นี่ นี่กลับบ้านกัน ขับรถจนเหนื่อยมาก นี่บักซิม เดี๋ยวตอนนี้ผมก็ถ่ายเป็นสายเพลงให้ดูโอเคตอนนี้ก็โรงเรียนเรสซิ่งบอยครับนี่ใหญ่มากก็ไม่ได้เอก17ได้แค่ขอเหลียงซานอ่ะ ก็จอดได้สักเบื่อยันเรือรบอ่ะ นี่พื้นที่ใหญ่มากโอ้โห เย็ดเค ช่วงนี้ก็โม้ไปหน่อยนะครับขอโทษด้วย เฮ้ยบักซิมไปไหนวะเงียบจัง โอ้โหบักซิมตั้งใจขับรถมาก ก็โดนผมแดกอะไป2-3ช่วงรถอะก็ หงายหัวไปเลยอะก็ไม่ได้เอ็กอะ ก็นี่ถึงทางเข้าบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอ้โห เมื่อยขามาก เหงื่อออก นี่ผิวก็ดำด้วยโอ้โหบักซิมทำเรื่องแล้วบักซิมทำเรื่องแล้ว นี่เป็นยังไงล่ะ โอเคครับถึงบ้านเรสซิ่งบอยเป็นที่เรียบร้อย นี่เรสซิ่งบอย